สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็มีข่าวดีเอามาบอกแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นข่าวดีอะไรก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆสำหรับใครที่เพิ่งเปิดเข้ามาเจอคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาดูการจัดหาปุ๋ยให้ชาวสวนยางที่ได้รับทุนปลูกแทนประมาณ2ล้านไร่เป็นการดำเนินการตามพระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทย พ.ศ. 2558 นั่นเอง มาตรา 37 วรรค 2 ด้วย ที่ได้บัญญัติไว้ว่าการปลูกแทนให้ส่งเสริมและสนับสนุนในการจ่ายให้แก่เกษตรกรชาวสวนยาง ซึ่งยางพันธุ์ดี พันไม้ยืนต้น พันธุ์พืชปุ๋ย เครื่องมือเครื่องใช้จัดบริการอย่างอื่นช่วยเหลือ หรือจ่ายเงินให้ก็ได้ ทั้งนี้จะจัดให้อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างก็ได้ ซึ่งการดำเนินการจ่ายค่าปุ๋ยที่ผ่านมามีการดำเนินการในหลายรูปแบบ ทั้งการจ่ายเป็นเงินให้กับเกษตรกรไปซื้อปุ๋ยใส่เอง การโอนกรรมสิทธิ์การรับเงินค่าปุ๋ยให้กลุ่มเกษตรกรเป็นผู้จัดหาปุ๋ยให้และการยางแห่งประเทศไทย หรือฐานะสกย.เดิมที่เป็นผู้ดูแลเรื่องนี้นั่นเองเป็นผู้จัดหาให้ซึ่งแต่ละวิธีมีทั้งข้อดีและข้อเสียรวมถึงวิธีปฏิบัติที่แตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับในปี 2565 นี้กยท.ก็ได้มีการจัดตั้งคณะอนุกรรมการบริหารจัดการปุ๋ยของการยางแห่งประเทศไทยที่มีผู้แทนจากภาครัฐและภาคเกษตรกรในการทำหน้าที่เสนอแนวทางติดตามกำกับและตรวจสอบการบริการจัดการปุ๋ยพร้อมทั้งยังมีตัวแทนคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยเป็นผู้พิจารณาเลือกแนวทางที่เหมาะสมเพื่อมอบเป็นนโยบายในการทำงานของเรื่องนี้ด้วยนั่นเองโดยจะใช้วิธีการประมูลทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นไปอย่างโปร่งใสและเป็นธรรมนั่นเองครับนี่ก็คือข่าวคราวเรื่องราวดีๆเราก็คอยติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะครับผมชอบคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ